คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กับมุกน้อยหอยสังไม่ใช่ มุกกี้หวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Fire Strike ของค่ายโจ๊กเกอร์นะ เดี๋ยวมุกพาไปดูตารางการจ่ายก่อนที่เราจะไปเริ่มเกม ตารางการจ่ายสัญลักษณ์ตัวนี้คือ Y ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้น่าจะเป็น free game นะเนี่ย เป็นโบนัสนั่นแหละ เป็นสัญลักษณ์โบนัสหรือ free game เนาะ แล้วก็รายการจ่ายต่างๆของเขาตามนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบโบนัสต่างๆ มากมาย something like that โอ้ลุ้นคูณสูงสุด สิบห้า เลยเหรอ เยอะนะเนี่ย แล้วก็วิธีชนะมีทั้งหมด สิบ วิธีนะ โอเคเราเริ่มกันเลยนะ
Okay.
วันนี้มุกพกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม เดี๋ยวมุกจะเริ่ม bet น้อยๆก่อนละกัน bet ที่ สิบ ไปเลยนะคุณผู้ชมไป พร้อมกัน ไปชมพร้อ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 มกัน โอ้ อะไรอะ อะไรมาสามตัว เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มุกขออนุญาต มุกขออนุญาตดูตารางการจ่ายอีกรอบนึงก่อน มันต้องมาหกตัว เออ ก็คือต้องมาสองแถวนั่นเองคุณผู้ชม ก็คือมันมาแถวหนึ่งทั้ง ทั้งแผงอะเนาะ ก็คือต้องมาหกตัว ก็ถือว่าเยอะเลยนะคุณผู้ชม ก็คือเยอะพอสมควรเลย เป็นวาย แต่ไม่มีการจ่าย <laughs> มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมาอะอะ <laughs> ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้มุกด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเวลาที่มุกอัปเดต เนาะ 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 <laughs> โอ้โห แล้วนิ่งมาก เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ หมุนมา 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 โอ้โห ไม่ได้ ที่มุกพูดว่าหมุนมา หมุนมา คือด้านบนไงคุณผู้ชม ด้านบนขวามือสุดอะ มันจะมีแบบโบนัสแรนดอมอะคุณผู้ชม เขาก็จะแรนดอมให้เกิดจำนวนเงินต่างๆ ตามที่ข้างบน เอ้าโห เหมือนกันซะด้วย มุกก็นึกว่าเป็นวาย มุกก็ดีใจ คืออะไรอ่ะ เขากระพริบเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ เขากระพริบเฉยๆอย่างเงี้ยน่ะเหรอ เฮ้ยอะตอนนี้คือหมุนไปไร้วี่แววมากคุณผู้ชม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มุกเศร้าใจ <laughs> เออคุณผู้ชม ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะคุณผู้ชม ไม่มีเลยเจ้าค่ะได้เจ็ดมาห้า ห้าบาท หุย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 คุณผู้ชม สัญลักษณ์อันนี้ต้องมาหกใช่ไหม ขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นน่ะ โอ้สัญลักษณ์แดงๆเมื่อกี้สัญลักษณ์โบนัสอะ เนี่ยแล้วพอมาเนี่ยมาเดี่ยวๆมาอันเดียวมาทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้ เป็นวายมาแต่ไม่มีการจ่าย คุณผู้ชมมันนิ่งมากจริงๆนะ มันนิ่งมาก นิ่งแบบ นิ่งเป็นกบอะคุณผู้ชม โอ้บอกมาซาบาท เออ จังสี่แน่แม่ นี่เงิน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 บวกมายี่ห้า เงิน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 อืมบวกเป็นเพชรมาอันนิดหน่อยก็ยังดี เลขเจ็ด โอ้โห เลขเจ็ดค่ะแถวสาม แล้วจะพูดเบาทำไม ไม่รู้ <laughs> โอ้ เลขเจ็ด อ๋อ เจ็ดนี่คือสีไหนก็ได้อย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ ไฟ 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 โอ้โห วายมานิดเดียว คุณผู้ชม โอ้ บอกมาหนึ่งร้อยเลยเหรอเมื่อกี้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ไป ไปต่อ นี่ ไป อุ้ย อีกสามตัว โอ้โห โบนัสอีกสามตัว ไม่เข้า ไม่เข้าซะด้วย หรือเป็นเพราะว่าเราหนันเดิมพันมันน้อยไป เราต้องเพิ่ม อ่ะ เป็นซาบะ เมื่อกี้หลักสิบไงมันดู ไม่สมถายคนอย่างเราอ่ะ นอนๆ มุกบอกเลยว่ามุกไม่ใช่คนใต้ มุกไม่ใช่คนอีสาน แต่มุกเป็นคนเหนือ คุณผู้ชม พูดทำไมวะ โอ้โห แล้วพอขยับเป็ดแล้วไม่มีอะไรเข้าเลยจ้า ไม่มีอะไรเข้าเลยจ้า โอ้ยคุณผู้ชมมุกอยากได้สัญลักษณ์โบนัสน่ะ แต่เขาไม่มาเลย หกตัวนี้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมเนาะ กว่าจะได้หกตัวนี่ น่าจะต้องนี่เป็นวาย โอ้โห แล้วมาไม่มีการจ่ายซะด้วย ไม่มีซะด้วย บึ้น โอ้โห โอ้วายวายอย่างเยอะเลย สามแถวบวกมาสองร้อยแปดสิบ พอน้องเขาจะบวกกันเนาะ อู้หูวายวายอย่างเยอะคุณผู้ชม เห็นใช่ไหม โอ้โห ถ้าเปลี่ยนจากวายเป็นโบนัสนี่ มุกบอกเลยว่า ตึมตึม ตึมตึมตรึมตึมตึม โอ้โห บวกมาแปดร้อยเก้าสิบเลยเหรอ โอ้โห เขาน่าจะเป็นสัญลักษณ์โบนัสด้วยเนาะคุณผู้ชม ไม่งั้นนี่มุกบอกเลยว่า บอกเลยว่า ที่นี่ต้องมียาดมอ่ะ มันจะแตกยับยับเลย อีกสามตัวเท่านั้น โบนัสอีกสามตัว มาก็เหี่ยแล้ว มาก็เหี่ยแล้ว โอ้โห บาร์เนี่ย หนึ่งบาร์สองบาร์มาทำไมบาร์หลายบาร์จังเลย นี่เป็นวายบวกลูกเต๋ามาปะเนี่ย อ้าวลูกเต๋าไม่ได้เหรอ โอ้มุกเสียใจ โอ้เขาไม่ใช่วายคุณผู้ชม เขาเป็นโบนัส มันก็คือกันโพด ก็เฮ็ดว่าคนละสีเนี่ยไหม ไม่เห็นว่าสีเดียวกันโพด คนเลยก็สับสนด้วยเนี่ย เป็นศูนย์ อ่ะ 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 มุกขยับเบ็ดดีกว่า มุกว่า จะเป็นสามสิบไปคุณผู้ชม โบนัสต้องเข้าพี่แล้วนอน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  โอ้โห เป็นวาย
ทำเลือดบัญชี
เป็นวาย ยังไงต่อ
ที่ เย็นนี้
ยังไงต่อ
ชาไปตรงนั้น
ยังไงต่อ โอ้ คุณผู้ชมแล้วมันนิ่งเป็นกบแล้วตอนเนี้ย ยังไง โอ้ บอกมาหกสิบ โอ้ ก็นึกว่าจะเยอะ อ่ะเราก็ต้องกระจายหมดเลย คุณผู้ชม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ บาร์ได้ปะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นแบบลายตรงเนาะ อ่ะ ได้เป็นเลขเจ็ดมานิดหน่อยก็ยังดีอะ เงิน เงิน เงินนี่บวกเงินมาเจ็ดสิบห้าไปกันต่อ ไฟ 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 โอ้โห เสียดายนะ วายน่าจะมาอยู่แถวสามแทน คุณผู้ชมมีใครเล่น เคยเล่นเกมนี้แล้วแบบแตกดีๆบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคุณผู้ชม หรือไม่ก็ทักแฟนเพจมุกมาก็ได้นะ ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนทักเข้ามาเลยว่าเออเล่นเกมนี้เป็นยังไง คือทักมาบอกมุกได้มุกอยากรู้ ว่าเวลามันแตกบึ้มลืมบึ้มบึ้มลืมล่ำเนี่ย <laughs> มันเป็นยังไง มาแล้วบึ้มลืมล่ำคืออะไร คืออะไรมาพูดอะไรเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ยังนิ่งอยู่ มันนิ่งเป็นกบเลยตอนนี้น่ะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราใจสู้ ตอนนี้เรากลับมาเหลือที่เท่าเดิมแล้วนะคุณผู้ชม เท่าเดิม ไป เอาไป ไป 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 โอ้โห แล้ววายไปอยู่ข้างหลังแถวสุดท้ายด้วยนะ ไปอยู่ทำไม นี่มันต้องแบบนี้ โอ้โห แล้วตัวนี้มาขั้นกลางอีกอะ โอ้ มุกเป็นศูนย์ มุกศูนย์แล้วคุณผู้ชม ขยับเบ็ดสู่จักบาทดูนะ ขยับเบ็ดสู้จักบาทดูนะ นี่ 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 เป็นจังไดเป็นจังได
Wow.
ลองมันกันนะ เออ ศูนย์ ศูนย์ซะ บวกมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยคุณผู้ชม พอ มุกบอกเลยมุกขอหมุนอีกหนึ่งครั้ง ขอหมุนอีกหนึ่งครั้ง มุกพอแล้วนะคุณผู้ชม คือเกมนี้เราพกทุนมาที่หนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ใช่ เราได้กำไรกลับไป เท่ากับว่าเราได้กำไรกลับไป หนึ่งพันห้าร้อย คุณผู้ชม เพราะว่าเศษนิดๆเอาปัดไป <laughs> ปัดไปได้ด้วยเหรอ อ่ะ สำหรับเกมนี้มุกคิดว่าเอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะ ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกับมุกได้เนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม บ๊ายบาย